สวัสดีค่ะ พบกับซอแม็กอีกเช่นเคยสำหรับในคลิปวันนี้เราจะมาแนะนำแก้วช็อตหรือแก้วตวงกัน มีแบบไหนบ้างเราไปดูกันเลย สำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำแก้วช็อตแก้วช็อตตัวเนี้ยของเราเนี่ยมีหน้าที่สำหรับตวงช็อตกาแฟ หรือว่าตวงส่วนผสม เช่นพวกนมข้นหวานนมข้นจืดได้ แล้วมันมีกี่แบบล่ะที่วางให้ดูในตัวอย่างนี้เราเอามาแค่ 4 แบบ เพราะว่ามันมีอยู่ที่เราขายเนาะแล้วเราควรเลือกแบบไหน จะบอกว่าเลือกจากตัวที่นิยมที่สุดของ caffa เลยก็คือแก้วช็อตยี่ห้อลูเซโน่เนาะสเกลเขาจะอยู่ที่ 1 ออนซ์หรือว่า 35 ml ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะเทียบสเกลจาก syringe หรือเข็มฉีดยา นี่นะ สเกลค่อนข้างที่จะตรงแม่นยำนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่า เอ้ย เราไม่ได้ซื้อตัวนี้มาตั้งแต่แรกเลย ก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคงั้นเราลองมาดูอีกตัวหนึ่งเทียบกัน เป็นตัวนี้ของยี่ห้อ Progress เราก็ขายนะครับ ซึ่งตัว Progress เนี่ยปริมาณ 1 ออนซ์หรือ 30 ml ถ้าเราเทียบกับของยี่ห้อ Luciano เมื่อสักครู่นี้เนี่ยสเกลจะไม่เท่ากันเนาะเห็นไหมว่า 1 ออนซ์หรือ 30 ml ของเขาจะเท่ากัน แต่ว่าถ้าเป็นของยี่ห้อ Luciano เนี่ย 1 ออนซ์กับ 30 ml เราจะไม่เท่ากันนะครับอ่ะคราวนี้ข้อแนะนำนะ ไม่ว่าเราจะใช้แก้วยี่ห้อไหน ถ้าเกิดว่าเราใช้แก้วยี่ห้อนั้นเป็นหลักของร้านแล้ว อยากให้ใช้ตัวนั้นเลย เพราะว่าคือคนแต่ละคนหยิบแก้วไม่เหมือนกันอะแต่ว่ามาเทตวงด้วยสเกลที่เท่ากัน เช่น บอกว่าตวงนมข้นหวาน 30 นะ คนนี้ก็ใช้ 30 เหมือนกัน แต่ใช้แก้วนี้ กลายเป็นว่าพอชงไปปุ๊บกลายเป็นความหวานของเราไม่เท่ากัน เราก็เลยอยากจะให้แนะนำว่าใช้ตัวไหนเป็นหลักที่ร้านใช้ตัวนั้นไปเลย แต่ถ้าอยากจะให้ตรงเป๊ะแม่นยำแนะนำแก้วลูเซียโนแล้วที่วางอยู่ข้างๆมีอะไรนี่2ตัวนี้ อย่างแก้วตัวนี้เนี่ยแก้วช็อตตัวนี้จะมีการบอกชื่อของช็อตด้วย คือแก้วตัวนี้มีขนาดรวมๆเอาง่ายๆคือ 2 ออนซ์หรือประมาณ 60 ml เลยนะ ก็ถ้าเกิดเราสามารถตวงตัวช็อตกาแฟ แก้วนี้เราก็จะรู้ได้ว่าปริมาณที่เราใช้เนี่ยเราเรียกว่าอะไรกัน <laughs> ก็เป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่เอาไปใช้ที่ร้านได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งล่ะอันนี้ตัวนี้เรียกว่าเป็นแก้ว long shot long shot ที่แปลว่า long ไม่ใช่ long ที่แปลว่ายาวนะฮะ <laughs> ก็คือเรามันเป็นลักษณะทึบเนาะเป็นสแตนเลสมองไม่เห็นตัวเลขอะไรเนาะก็ควรจะใช้เป็นคู่กับเครื่องชั่ง หรือตัวเครื่องชงของเราได้ตั้งอัตโนมัติไว้แล้ว แค่เราเอาตัวนี้มาลองได้ตามปริมาณที่ต้องการ หรือบางคนบอกว่าเอาไว้เพื่อวางเสิร์ฟคู่กับเครื่องดื่มแล้วให้ลูกค้าไปเทเองก็ได้สามารถใช้ตัวนี้ได้เนาะ สำหรับคลิปในวันนี้แนะนำตัวแก้วช็อตสำหรับรองกาแฟแล้วก็ตวงเครื่องดื่มก็มีเพียงเท่านี้เนาะรอติดตามดูคลิปหน้าว่ามีอะไรมาแนะนำกันอีกนะคะบ๊ายบาย